สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งปันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นะครับ ที่ผมดูเนื้อหาแล้วนะครับนะนะครับ ผมดูเก่าแท้ถึงยุคนะครับเนาะแต่นะครับ อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาแนะนำนะครับว่านะครับเนาะจะตีเป็นที่ไหนดีนะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับก็เนื้อหานะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็หูใบสีนะครับ คมๆชัดๆนะนี่ครับ นี่นะเห็นไหมครับ คมๆชัดๆนะนะครับนี่ เนี่ยนะครับเก่าๆกันเลยนะครับ ผมดูนะครับ เก่าแท้ถึงยุคนะนะครับแต่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงดูเก่าแท้ถึงยุคนะครับนะ นะครับ ก็ ที่ผมมาทำอย่างนี้ว่ามาสอบถามความคิดเห็นเพื่อนๆเพื่อนๆพี่นะครับ ว่าจะตีเป็นที่ไหนดีนะครับพอดีวันนี้ผมมีงานด่วนนะครับต้องไปเสียค่าปรับนะครับ ค่าปรับ ทำบัญชีของลูกค้าละครับเนาะต้องไป โรงพักนะเพื่อนๆพี่นะครับ ไปขอเอาจดหมายที่เขาแจ้งนะครับ ลูกค้ามาแล้วก็นะครับ ไปโรงพักให้เขาออก ออกใบเสียค่าปรับ แล้วก็ไปกรมพัฒน์แล้วก็เอาใบเสร็จไปคืนโรงพักนะครับ มันดูยุ่งยากวุ่นวายนิดนึงนะก็เลยอยาก ก็เลยต้องรีบออกนะเพื่อนๆพี่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะติดเที่ยงนะนะครับพวก งานราชการพวกนี้เขาติดเที่ยงแล้วต้องไปนั่งเหงานะนะครับ ก็มาก็เลยไม่ได้หาข้อมูลนะนะครับ เดี๋ยว องค์นี้ยังไง แต่ผมหาข้อมูลที่มาได้ยังไง ก็คือธรรมชาติพระเขาเป็นพระแท้แล้วนะครับ ที่มายังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับทำไมผมดูนะครับเก่าแท้ถึงยุคนะเพื่อนๆนะครับ ผมฝากนะครับ นิดนึงนะเพื่อนๆนะครับ พระสมเด็จเพื่อนๆพี่สังเกตไหมครับเนาะนะครับ ที่มือใหญ่มือ เล่นกันแบบ ซื้อขายอะนะครับ เล่นการซื้อขายแล้วกันนะเพื่อนๆพี่สังเกตดีนะครับเนาะ เขาจะเล่นเนื้อเห็นไหมครับนะ เนื้อเหลืองๆนวลๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่นะครับ เขาจะไม่เล่นเนื้อขาวซีดนะเพื่อนๆพี่สังเกตไหมครับเนี่ยนะครับ เหลืองๆนวลๆอ่ะยังไงนะเพื่อนๆพี่ก็เช่นเคยนะก็มาอย่างนี้เลยละกันนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับ วัดระฆังนะครับ องค์แชมป์นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะออกเหลืองๆนวลๆนะเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ โซนนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ โซนนี้นะครับนะ นะครับ แล้วพิมพ์นะครับ แล้วเรื่องพิมพ์ที่ทำให้ผมดูเก่าแท้ถึงยุคนะครับเนาะ ก็นะเพื่อนๆพี่นะครับ มีการจดบันทึกไว้นะครับ ของหลวงปู่คำนะนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ที่เป็นศิษย์สมเด็จโต แล้วก็เป็นผู้ช่วยสร้างพระสมเด็จนะครับเนาะ ว่านะครับพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังมีสร้างเยอะนะนะครับมีสร้างถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์นะครับนะครับ ก็คือวัดระฆังแต่เซียนเอามาเล่นกันแค่ สี่ห้า พิมพ์นะพี่ๆนะครับมีสร้างถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์นะ ที่ผมถึงบอกว่าถ้าเจอเนื้อหาดีๆนะครับ จะพึ่งใจร้อนนะพี่ๆนะครับใจเย็นๆนะครับนะใจเย็นๆนะครับ นะครับเพื่อนๆพี่พระแท้ไม่จำเป็นต้องขายนะครับเก็บไปใช้ก็มีพุทธคุณนะครับเนาะแต่ถ้าเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับเก่าๆแท้แน่นอนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยใครเถียงว่าไม่เก่านะครับเนี่ยนะครับ นะครับดีกว่านะครับไปนั่งดูเอาหูงงหูอย่างนี้ติ่งอย่างนี้แท้แต่เนื้อหาไม่ใช่นะครับเพื่อนๆพี่ๆอย่างไหนสบายใจกว่ากันนะครับอย่างเงี้ยเก่าแท้นะครับ ร้อยปีแน่นอนนะครับแล้วผมจะมาส่องพาส่องนะว่าร้อยปียังไงนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็นะครับขนาดนะเพื่อนๆพี่นะครับ ออกที่วัดออกที่วัดระฆังนะครับยังมีจดบันทึกไว้นะครับว่ามีถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์นะครับ แค่วัดเดียวนะครับเนาะแล้วพิมพ์เยอะขนาดนั้นพระต้องสร้างเยอะขนาดไหนนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ในประเทศไทยนะครับ มีสร้างอีกกี่วัดนะครับมีลงอีกกี่กุนะครับมีหลายที่นะเพื่อนๆนะครับถ้าเนื้อหาจัดๆนะครับ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆนะครับ นะครับถ้าดูเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับนะเก่าแท้แน่นอนนะครับถึงยุคนะนะครับแต่จะเล่นไปที่ไหน ก็ ต้องให้เพื่อนๆพี่ช่วยผมแล้วล่ะครับเนาะนะนะครับ ก็มานะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว เอาง่ายๆนะอ่าองค์นี้ดีกว่านะนะครับองค์นี้ดูง่ายดีนะครับผมนะ ก็นะเพื่อนๆนะครับดูนะเพื่อนๆนะครับ อึ๊บ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ พระนะครับผมจะบอกเสมอนะนะครับ ความแห้งนะครับ ความแห้งนะครับของเนื้อทุกอย่างนะนะครับดินชินผงว่านโลหะเห็นไหมครับ เขาจะแห้งนวลๆนะเพื่อนๆนะครับแห้งนวลๆนะอันนี้คือจุดที่เราเห็นนะนะครับ จุดที่เราเห็นนะเดี๋ยวนะจุดที่เราเห็นนะครับสะท้อน นี่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ครับอยากให้มองเรื่องฝ้าขาวนะครับเนี่ยฝ้าขาวนะครับเนาะ ธรรมชาติความเก่าของพระเนื้อผงนะครับเนาะถ้าเปรียบกับเป็นโลหะก็สนิมนั่นแหละครับเห็นไหมครับฝ้าขาวนะนะครับ เดี๋ยว อึ๊บ นะครับก็คือแห้งๆนะครับแล้วก็แห้งก็ฝ้าขาวเพื่อนๆพี่ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยฝ้าขาวนะครับ แล้วก็ความแห้งเห็นไหมครับ นี่ครับ สูตรเดียวกันไหมครับ เนี่ยนะครับเนี่ยดูนะครับ เหลืองๆนวลๆนะครับแล้วก็ฝ้าขาวนะครับนี่ เห็นไหมครับสูตรเดียวกันไหมครับนะ สร้างเยอะครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์นะครับนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยดูนะครับแล้วก็การบันทึกในการสร้างนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่ผมพูดตลอดนะนะครับเรื่องนะครับ การที่นะครับ ร่องรอยนะครับที่เห็นไหมเพื่อนพี่นะครับนี่ มวลสารการย่อยสลายของมวลสารนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ เขาต้องมีครับพระร้อยกว่าปีเพื่อนๆพี่นะครับเม็ดมวลสารนะครับ เขาต้องมีการย่อยสลายนะครับเนาะบางทีอ่ะเพื่อนพี่ๆนะครับผมไม่ได้ว่าใครนะครับเนาะ บางทีพระบางองค์อะนะครับที่ว่าซื้อมาหลายๆล้านนะที่แบบไม่รู้ว่ายังไงนะครับ เม็ดมวลสารยังเต็มรูอยู่เลยนะครับยังเต็มรูอยู่เลยอ่ะมันใช่เหรอนะครับเนาะก็ จะมาแท้เพราะมีแขนเว้าลึกมันมันใช่เหรอครับเนาะแต่มวลสารเต็มรูนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูองค์นี้นะนะครับมันดูได้เพื่อนๆพี่นะครับของทุกอย่างมันศึกษาได้นะนะครับ มันเป็นจุดที่ผมไม่อยากให้มองข้ามกันนะเพื่อนๆพี่ดูนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นเพื่อนพี่ดูนะนะครับ เนี่ยการย่อยสลายของมวลสารเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็เลยไม่อยากให้มองข้ามนะนะครับแล้วก็เห็นไหมครับฝ้าขาวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณพี่ คือตั้งใจอยากให้ดูกันนะนะครับฝ้าขาวแล้วก็ความแห้งแล้วก็ไอ เนี่ยการย่อยสลายของมวลสารในรูเนี่ยนะครับเนาะเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็มาดูองค์นี้เห็นไหมครับ เนี่ยก็คือเป็นการดูพระเนื้อผงนะครับง่ายๆทั่วๆไปนะครับเนาะที่ผมบอกตลอดนะคุณพี่นะครับ อยากจะเล่นพระเก่าก็ต้องดูพระให้เก่าอะนะครับเนาะนะครับ ก็องค์นี้ผม เออลืมขอโทษเพื่อนๆพี่นะครับที่ผมไม่ได้แกะซองนะครับเขานะครับ สภาพเขาเต็มที่แล้วนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็ไม่อยากจะให้ไปแตกกว่านี้แล้วนะครับเนาะเนาะ นะครับถ้าได้เลี่ยมอะไรก็จะเอาวันนี้ใส่ไปด้วยนะเพื่อนๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะไปเยอะกว่านี้นะครับก็ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเลี่ยมกรอบก็ก็เลี่ยมไปอย่างนี้เลยก็ได้เนาะ <laughs> ต้องแกะถุงนะครับเนาะ เนาะเสียดายนะครับนี่นะครับ ก็มาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ ก็นะครับผมก็ ผ้านะครับอย่างที่บอกนะครับสร้างหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์นะครับเนาะเนื้อหายังไงเนื้อขาวนะครับ ก็อาจจะมีสร้างนะครับเพราะมันสร้างเยอะนะอาจจะเป็นยุคหลังยุคกลางยุคปลายนะครับก็ก็มีเยอะนะครับแต่ นะครับพระเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับโซนเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับอยากให้จุดสังเกตนะครับที่คนที่เขาหน้าพระดีๆนะครับเขา พวกคน ที่แบบ เขาสะสมพระแล้วกันนะครับดูหน้าพระเขานะครับจะเป็นเนื้อหาโซนเนี้ยนะครับเขาจะใช้เนื้อหาโซนเนี้ยนะครับเนื้อออก เนี่ยครับเหลืองๆนวลๆนะครับเนาะแล้วก็มีคราบเนี่ย ฝ้าขาวนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเนี่ยเนี่ยนะครับแล้วก็ดูนะพี่นะครับดูความแห้งแล้วก็ดูฝ้าขาวนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะแล้วก็เนี่ยนะครับการย่อยสลายของมวลสารนะครับเนาะเห็นไหมครับ ในซอกแขนแล้วก็เห็นไหมครับนี่นะครับเอาสามจุดง่ายๆแล้วกันนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเสร็จงานเสร็จการเดี๋ยวผมมาหาข้อมูลแล้วก็ค่อยมา ลงลึกกันอีกทีนะว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีเพื่อนๆพี่นะครับแนะนำผมก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งหานะนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเนาะนี่ความคมชัดนะครับเนาะ ความคมชัดก็คือการตั้งใจของการสร้างนั่นแหละครับนะ นี่นะ นี่นะครับความเก่านะนะครับฝ้าขาวนะครับแล้วก็นี่ครับน้องไม่ ย่อยสลายของมวลสารนะครับอยู่ในรูนะครับเนาะ แห้งฝ้าขาว มวลสารในรูนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นะครับ อยากให้ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยเห็นครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเนื้องอกอ่ะเพื่อนๆนะครับเขาเก่าจนเนื้อเขางอกออกมาเองเหมือนเนื้อเขาเกิดใหม่อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับขาวๆเห็นไหมครับนะใสๆข้างบนอ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ มันต้องเป็นแบบ หลักร้อยปีนะเพื่อนๆนะครับมันถึงจะเกิด ธรรมชาติอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ เพราะอะไรเพื่อนๆนะครับ หลวงปู่ปั้นน่ะหลวงปู่ปั้นนะครับผมเคยทำคลิปนะนะครับเนื้อหาไม่จัดอย่างนี้นะนะครับหลวงปู่ปั้นสะพานสูงนะครับที่เนื้อหาท่านใกล้เคียงกับ สมเด็จโตมากนะจนบางคนแบบไปแกะพิมพ์หลวงปู่ปั้นไปขายของเป็นของของสมสมเด็จโตนะครับผมเคยลงคลิปนะนะครับลองไปไล่ไปไล่หาดูได้นะเพื่อนๆนะครับผมเปรียบเทียบได้เพราะผมมี พระที่อยู่อายุอย่างนั้นไงครับผมถึงมาทำแบบว่าเนื้อหาอย่างนั้นอย่างนี้น่าจะเป็นยุคนั้นยุคนี้นะครับเพราะผม มีของที่เปรียบเทียบอายุไงครับนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ฟังนะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ จะวางลงวางลิงก์ก็ ก็ไม่ถนัดนะเพื่อนๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยความเก่านะครับเห็นไหมครับเขาจะมีเนื้องอกออกมาเขาเก่าจนถึงแบบ เขามีเนื้องอกออกมาเองนะครับ เนื้องอกออกมาเองผมมองว่าประมาณเหมือนนะเพื่อนๆนะครับ นี่ เหมือนการทับถมของเชื้อรานะเพื่อนๆนะครับแบบเกิดมาแล้วก็เหมือนแห้งแห้งแล้วเกิดทับซ้อนไปแห้งอีกเกิดขึ้นมาอีกนะครับมันก็เลยเป็นเนื้อขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ งอกอ่ะเขาเรียกเนื้องอกนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับลาดำนะครับเนี่ย ลาดำนะครับ ไข่ขาวคราบขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะอย่างเงี้ยเก่าจริงนะครับนะ เก่าแบบ เออนะครับดูว่าเก่าอะนะครับเนาะ อันนี้ก็ผงพุทธคุณนะครับ นะ เนี่ยนะครับเก่าดีครับ นี่เนาะ ดูไปดูมาเหมือน เหมือนจะมีคราบมีคราบกูด้วยนะนะครับมีคราบกูด้วยเพื่อนๆดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ขาวๆดำๆอยู่ตรงผิวนะครับเนาะ นี่นะครับก็นะครับเนาะใครรู้ที่อะไรยังไงก็ ก็บอกแนวทางหน่อยนะครับผมจะได้หาข้อมูลแล้วก็มาส่องด้วยกันอีกทีนะครับนะว่าเป็นยังไงอะไรที่ไหนนะครับเนาะ ก็ก่อน ก็ตอนนี้นะครับก็ดูแค่ว่าแท้นะนะครับดูแท้ถึงยุคนะครับแต่ ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดไหนไม่รู้กุไหนนะครับแล้วก็แค่วัดระฆังก็ตามตำราก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์แล้วนะครับเนาะ แต่ผมดูเก่าแท้ถึงยุคนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับที่ผมบ้าขายก็ง่ายๆเลยนะครับเนาะ นะครับ เนี่ยไม่รู้ที่ประกันแท้นะครับนะประกันแท้ได้ทั้งวันนะครับก็ถึงบอกนะครับพระพวกกลุ่มลึกลับพระหลุดเนี่ยเขาถึงกล้าประกันแท้เพราะ ทำไมถึงกล้าประกันแท้เพราะเขาไม่รู้ที่ก็อย่างนี้แหละพี่นะครับ เขาดูธรรมชาติพระแท้เป็นเพราะเขาเคยเห็นพระแท้มาบ่อยนะครับ นี่นะครับพระแท้มันจะมีธรรมชาติของเขานะครับผงก็มีผงชินก็เป็นชินนะครับโลหะก็โลหะนะครับลักก็ลักเชือกก็เชือกนะครับมันมีธรรมชาติของเขา นะครับเพื่อนพี่ๆนะครับ นะครับมันไม่จำเป็นต้องจะแท้เพราะหู ติ่งเลี้ยวอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นนะเพื่อนพี่ๆนะครับมันมี มันมีจุดให้ดูอ่ะง่ายๆนะเพื่อนพี่นะเอาแดดออกแล้ว เมื่อกี้คึมๆนะครับอ่ะขอส่องกระแดดนิดนึงนะเพื่อนพี่นะครับนะจะได้ยิ่งคลาสสิกเข้าไปอีกนะนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับธรรมชาติพระแท้นะนะครับเนาะ ก็อย่างนี้นะครับถ้าคนเล่นพระจริงก็ประกันแท้ได้ทั้งวันนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนที่ผมนะครับเราพูดคุยนิดนึงนะตอนที่ผมบ้าขายนะครับก็ก็อย่างเงี้ยแหละผม ได้มามันไม่มีเวลามานั่งหาเหมือนอย่างเงี้ยนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้มีภาระอะไรนะครับแล้วก็ สมัยก่อนที่บ้าขายก็อย่างที่บอกนะจะเอาเงินไปคืนแฟนนะครับผมก็มาก็มาก็ขายประกันแท้ประกันแท้ไม่ค่อยมีคืนนะไม่ค่อยมีคืนนะครับก็ขายยาวก็ขายไปเลยหลุดก็หลุดนะครับก็ขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวนะครับไม่ก็ไม่มีคืนนะ ขายอย่างเดียวก็อย่างที่บอกแหละครับผมก็เลยมาสายนี้นะครับเนาะ เพราะผมมีพื้นฐานจากการดูเครื่องรางมานะที่ผมบอกผมชอบเล่นเครื่องรางนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันจะมีธรรมชาติถ้าเราจับได้นะนะครับ แต่ดินผมยังงงๆอยู่นะนะครับก็เลย ยังไม่เป็นนะก็เลยขอเพราะดินนะนะครับเนี่ยอีกทีนะเพราะดินนะเพื่อนพี่ๆนะครับมันธรรมชาติไม่เหมือนกันนะครับเนาะดินพิษโลกก็อีกอย่างดินสุพรรณก็อีกอย่างดินโขทัยอีกอย่างดินกำแพงอีกอย่างดินใต้อีกอย่างนะครับ อีกเหมือนไม่คือไม่เหมือนกันไม่พอนะครับเห็นไหมครับกำแพงต้องมันๆนะครับดินสุพรรณก็อีกอย่างนะครับ ขุนแผนกู่บ้านกลางนะครับมันจะแห้งๆนะครับ ก็เลยยังจับจุดไม่ได้แล้วแบบ เนื้อหาเขาไม่เหมือนกันไม่พอนะครับต้องไปแบบอยู่ที่วิธีการสร้างด้วยนะครับร่อนไหมอะไรไหมโอ ตากแดดไหมเผาไหมโอนะครับ เนื้อดินก็เลยขอข้ามไปก่อนนะเพื่อนวินนะครับก็ มาพระเครื่องก็จะเป็นผงเนี่ยแหละครับผงก็ได้ลุงนิดแหละนะครับเขามีพระหลวงปู่โตแล้วก็พระสมเด็จนะครับ ผมก็แกก็ได้ศึกษานะครับกับแกมานะครับแล้วก็ พระหล่อโบราณก็ได้เพื่อนพี่ๆนะครับที่แนะนำนะครับก็ แต่เหรียญนี้มันก็ ธรรมชาติเขาไม่ยากนะธรรมชาติเขาไม่ยากนะครับแต่ผมไม่ชอบอย่างผมไม่ชอบผมไม่ชอบจำตำหนินะครับเนาะผมว่ามันน่าปวดหัวนะครับเนาะ ผมก็เลยพระเหรียญก็คือพอเล่นได้แต่ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะครับแต่พระเหรียญก็ดีนะครับมันจบง่ายดีถ้าคนแม่นนะมันจบง่ายดีมันดีตรงนี้แหละครับนะนะครับ นี่นะครับเนาะก็โอเคนะครับเนาะก็ขอแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะครับขอไปทำงานทำการกันนะนะครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่กดติดตามนะครับกดไลค์รับชมพระด้วยกันตลอดมานะครับเนาะแล้วก็เพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะถ้าพอเห็นมีประโยชน์อะไรบ้างก็กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ